สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วว่าท่านผู้ชมนั้น ถ้าเลือกได้ไปอยู่ในโลกของ DC กับ Marvel นั้น จะเลือกไปอยู่โลกไหนครับผม คือจริงๆคำถามข้อนี้ไม่เคยถูกถามมาแล้วครับผม แต่มันเป็นคลิปแรกๆแบบตอนนั้นยังไม่ค่อยมีคนดูรายการนี้ครับ ผมเลยอยากได้แบบคำตอบที่มันหลากหลายกว่าเดิม เพราะตอนนี้มีคนดูรายการเรามากมายแล้วครับผม ผมจึงขอใช้คำถามข้อนี้เป็นคำถามซ้ำข้อหนึ่งนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าท่านผู้ชมนั้นจะเลือกไปอยู่โลกไหนกันแน่ มาเวลสิ ชีวิตเฮฮาดี มีเหตุการณ์เข้ามาเรื่อยๆ ไม่มีเหงา นี่คืออะไร มึงคือแบบมึงใกล้ตายบ่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ แบบเฉียดตายจะตายหาไหนก็ไม่รู้ จู่ๆมีหุ่นยนต์มาบุกโลก สักพักมีปีศาจมาบุกโลก หาเหวเลยเต็มไปหมดเลย น้องคนต่อไปดีกว่าครับผม จักรวาลไหนก็ได้ที่ไม่มีพี่หม่อนค่ะ โถอีเหี้ยแล้วมาเมนยิบกูทำไมเนี่ย แม่งแบบมึงไม่อยากมีกูขนาดนี้เหรอ มีกูแล้วมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อเลยครับ คุณฮาวจอแดนของเรานะครับ อยู่ DC ดีๆไม่ชอบครับผมอยากมาอยู่มาเวลครับ จะไปไล่เย็ดสาวๆให้หมดทั้งจักรวาลเลย เบื่ออิชนีวันเดอร์วูแมนแล้วเนี่ย คือวันเดอร์วูแมนผมว่านี่ก็เด็ดสุดแล้วนะ top สุดๆแล้วนะ ไปเทียบกับใครวันเดอร์วูแมนก็ติด top นะ มึงเบื่อนี่มึงควรหันไปชอบผู้ชายแทนได้แล้วนะ ต่อเลยครับ จักรวาลไหนก็ตายอยู่ดีจริงครับ แต่จักรวาลนี่พินาศย่อยยับเป็นเหี้ยก็ไม่รู้เลย อยู่โลกแล้วเนี่ยดีสุดแล้วจริงๆ อยู่จักรวาลไหนสักพักนึงก็มีปืนยิงออกมาจากฟ้า มีอะไรหินตกลงมาจากฟ้าบ้าง บ้าหมดแล้วจักรวาล DC Marvel เนี่ย ต่อเลยครับผม DC ครับ เพราะ Marvel มีแต่ฮีโร่ที่มีพลังเกินจริง เออซูเปอร์แมนมึงนี่ไม่เกินจริงเลยนะ The Flash มึงนี่ไม่ค่อยโม้เลยนะ DC ครับ เพราะผู้หญิงนมโตดี จับซ้ำให้หมดเลย จริงครับ ผมว่าฮีโร่ DC นี่คือแบบทะลักออกมาแล้วอะแม่งแบบไม่ต้องใส่ชั้นในก็ได้ จะทะลักออกมาอยู่แล้วเนี่ย ใหญ่สัสๆแต่ละคนเนี่ย ต่อเลยครับผม Marvel จะไปตบเดดพูลแม่งกวนตีน คือไอ้ที่คนนี้ได้มาออกนะครับ ไม่ใช่เพราะเมนเขาหรอกครับ ไปตบเดดพูลนี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แต่ดูรูปโปรไฟล์เขาสิครับ โนบิตะแก้ผ้า มึงมึงคิดอะไรของมึงเนี่ย ตั้งรูปโนบิตะแก้ผ้า What the fuck ต่อเลยดีกว่าครับผม DC ครับ จะไปหา The Flash ไปหาทำไมครับน้อง มึงเขาอยากเจอมึงเหรอ ถามอย่างนี้ดีกว่า ต่อเลยครับ ไปจักรวาลเจ็ดสีดีกว่า อยากเจอลูกผู้ชายพันธุ์ดี ไปโลกวันพีซอะไรของพวกมึงเนี่ย ไปนาเวล เพราะกัปตันมาเวลเอาอะไรของมันเนี่ย คือนาเวลคืออะไรเหรอครับน้อง พี่ไม่รู้จักครับ อยู่โลกปัจจุบันก็ลำบากแล้ว อย่าไปอยู่เลยพี่ จริงครับผม แค่โลกแค่นี้ก็ลำบากชิบหายละ ไปมาเวลยิ่งแบบ มีปีทรงปีศาจ ไป DC ก็มีตัวลงตัวร้ายมาบุกโลกอย่างเงี้ย ตายเถอะไอ้เหี้ยอยู่โลกนี้ดีละ ต่อเลยครับผม อยู่ที่ไหนก็ได้ขอแค่มีความสุขพอจริงครับ ใจเราพอทุกอย่างก็พอครับผม แต่ปัญหาคือกูไม่พอนะสิไอ้เหี้ย และนี่นะครับก็เป็นคำตอบความคิดเห็นของท่านผู้ชมของรายการแล้วครับผม แต่ละคนนี่กินเกียร์ทั้งนั้นเลยหาสาระยากมากครับคำถามในครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นคำถามที่มีสาระขึ้นมาบ้างครับผม และคำถามข้อนั้นก็คือ ท่านผู้ชมนะครับ จะเลือกอะไรครับผม ระหว่างเป็นอมตะกับเป็นคนธรรมดาครับผม เป็นอมตะแบบมี healing factor เนี่ยไม่มีวันตายเลยแบบเดดพูลเลยเนี่ย โดนฟันแขนก็งอกออกมาใหม่ โดนควักหัวใจหัวใจก็งอกออกมาใหม่ เอาเป็นว่ากูไม่ตายอ่ะยังไงก็ไม่ตายอ่ะกับเป็นคนธรรมดาเนี่ยจะเลือกอะไรครับผม ไม่แก่ไม่เฒ่าเนี่ยให้โบนัสพิเศษเลยอ่ะแบบเป็นหนุ่มหล่อเฟี้ยวตลอดกาลอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมจะเลือกอะไรครับ คอมเมนต์ตอบกันมาได้ทุกที่นะครับ Facebook YouTube อ่านหมดครับผม แล้ววันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ